สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมและร้านไลออนคาร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถตู้พรีเมียมนะครับ เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าขายดีมากๆนะครับ เป็นรุ่นที่ยอดฮิตยอดนิยมมากๆนะครับณเวลานี้เลยนะครับ และคันนี้นะครับเขาจะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ เป็นรุ่น Minor Change นะครับโฉมนี้นะครับเป็นโฉมที่ลูกค้านะครับ นิยมหาใช้กันต้องบอกว่าเยอะมากๆนะครับโฉมนี้นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าโฉมกระจังหน้าตั้งนะครับ เขาจะมาพร้อมด้วยกล้องวิวนะครับ หรือกล้อง smart view 360 องศารอบคันนะครับ ประตู 2 ฝั่งนะครับ เป็นสไลด์แบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานตรงรุ่นเลยนะครับ และยังมีระบบช่วยในการขับขี่นะครับ ระบบ Cruise Control นั่นเองต้องบอกว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ และสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าโปรโมชั่นนะครับของแถมนะครับ ต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ มูลค่าไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทเลยทีเดียว และนี่นะครับ Hyundai H-1 นะครับ 2.5 Deluxe นะครับ ปี 2017 เลยนะครับ คันนี้ไมล์เพียง 100,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ มือแรกมือเดียวนะครับ มีประวัติดูแลศูนย์ต้องบอกว่าทุกระยะถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ และสำหรับราคานะครับ ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ลูกค้าจะซื้อคันนี้นะครับ ในราคาที่คุ้มค่านะครับ และประหยัดต้องบอกว่ากว่ารถใหม่โห6 ถึง 7 แสนบาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะวันนี้เรามาตั้งขายเพียง1,30,000เท่านั้นนะครับ แต่สำหรับราคานี้นะครับ ลูกค้าจะได้โปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าร้านไลออนคาร์ของเราเท่านั้นนะครับ ฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับของใหม่นะครับป.1 1 ปีเต็มนะครับ ฟรีค่าโอนนะครับ และของแถมอื่นๆ เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับ จ่ายเพียง 1,30,000 บาทเท่านั้นนะครับ เพราะร้านเราฟรีแวต 7%นะครับ ฟรีประกันภัยรถยนต์ป.1 นะครับ ของใหม่ 1 ปีเต็มเลยนะครับ ฟรีค่าโอนนะครับ และของแถมอื่นๆอีกนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับ เพราะคันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 17,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลยครับ 7 ปีนะครับ หรือ 84 งวดนั่นเองนะครับ ดอกเบี้ยต้องบอกว่าเริ่มต้นถูกมากๆนะครับ เริ่มต้นเพียง 2.59% เท่านั้นนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตก หรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เราจะมีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับ ลูกค้าเพียงดูรีวิวตรงนี้นะครับจากร้านไลออนคาร์ของเรานะครับ ก็สามารถซื้อรถนะครับสวยๆแบบนี้นะครับได้แล้วนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับณเดี๋ยวนี้นะครับ และเดี๋ยวเรามาจะเริ่มต้นนะครับรีวิวนะครับ ให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าเลยนะครับโหเป็น รุ่นที่เป็นเอกลักษณ์ชัดเจนมากๆนะครับ นี่กระจังหน้าโลโก้ฮุนไดนะครับ และโฉมนี้นะครับโฉม Minor Change คันนี้นะครับ ปี 2017 เป็นโฉมที่ขายดีมากๆนะครับ เพราะเขาจะมาออปชั่นต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆนะครับ นี่นะครับ จะมีกล้องนะครับ อันนี้กล้องมุมจากด้านหน้านะครับ เขาจะมีกล้องนะครับ Smart View 360 องศารอบคันเลยนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่ากระจังหน้าตั้งนะครับ เขาจะเป็นกระจังหน้าเป็นตั้งๆแบบนี้เลยนะครับโหสวยมากๆนะครับ และไฟนะครับ เขาจะเป็นไฟแบบ multi-reflector นั่นเองนะครับโหต้องบอกว่าไฟใหญ่มากๆนะครับ ใสมากๆนะครับ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับโหไฟแบบนี้นะครับ สว่างมากๆนะครับสำหรับฮุนไดนะครับ และมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกนะครับ ตรงรุ่นตามสเปคนะครับ เป็น LED แล้วนั่นเองนะครับ และสำหรับสีต้องบอกเลยคันนี้นะครับ สีสวยมากๆนะครับ ถ้ามองในร่มนะครับ อย่างที่เราเห็นในกล้องบางทีลูกค้าอาจจะมองเป็นสีดำนะครับ แต่รถ ครับเป็นสีน้ำตาลนะครับ นี่โหและรถสีน้ำตาลของฮุนไดต้องบอกว่าเขาจะเป็นน้ำตาลดำนะครับ นี่เวลามองในร่มนะครับ นี่เขาจะ มองออกสีดำนะครับ แต่เวลารถนะครับอยู่กลางแจ้งนะครับ หรือออกแดดนะครับ เขาจะออกสีน้ำตาลนะครับโหต้องบอกว่ารถนะครับ สีแบบนี้นะครับ จะไม่เบื่อแน่นอนนะครับ จะมองได้แบบหลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะดำหรือน้ำตาลก็ได้นะครับ และสีเป็นสีเดิมๆนะครับ ไม่เคยมีการสาดสีนะครับ โหต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์สีนะครับ สวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สีเสมอฉ่ำเงามากๆนะครับ เปอร์เซ็นต์สีผมให้ไปเลยนะครับ 96-97% ก็ว่าได้นะครับ คันนี้เจ้าของเดิมดูแลนะครับ เป็นคนที่รักรถมากๆนะครับ และล้อนี่ที่พิเศษมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ของแต่งอีกหนึ่งอย่าง นี่เลยครับ จะเป็นล้อนะครับของ Hyundai Grand Starex นั่นเองนะครับ เป็นลายซี่ๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเหมือนตัว Y ตรงนี้นะครับโหแม็กสวยมากๆนะครับ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดเลยนะครับ มาพร้อมด้วยยางต้องบอกว่ายางโยโกฮาม่านะครับ ปี 20 เลยนะครับ หรือ 2020 นะครับโหยางใหม่ด้วยนะครับโห ดอกยางยังลึกๆเลยนะครับใช้ต่อได้อีก 1-2 ปีสบายๆเลยนะครับเขาจะเป็นดิสเบรกทั้งหมด4ล้อแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราให้ดูภายในเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้กล้องดูใกล้ๆชัดๆเลยนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับนี่เดิมๆนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไม่มีรอยสนิมแน่นอนนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ 100% นะครับสำหรับคันนี้นะครับและกระจกมองข้างนะครับต้องบอกว่าใหญ่มากๆนะครับเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างตรงนี้นะครับและนี่นะครับ เขาจะมีกล้องนะครับนี่ Smart View นะครับ360 องศารอบคันนั่นเองนะครับหรือกล้องมุมมองรอบคันนั่นเองต้องบอกว่าออปชั่นครบมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับสำหรับโฉม Minor Change นั่นเองและนี่นะครับประตูสไลด์2ฝั่งซ้ายขวานะครับอย่างที่เราแจ้งเบื้องต้นนะครับเขาเป็นประตูนะครับสไลด์แบบไฟฟ้าหรืออัตโนมัตินั่นเองอันนี้ติดตั้งนะครับมาจากศูนย์นะครับตรงรุ่นเขาเลยตามสเปคเลยนะครับนี่ต้องบอกว่าสไลด์2ฝั่งซ้ายขวาเลยนะครับและนี่โหต้องบอกว่าคันนี้นะครับ แต่งนะครับเป็นเบาะ VIP มาแล้วนั่นเองนะครับปรับแบบไฟฟ้านะครับพนักพิงไฟฟ้าพักเท้าแบบไฟฟ้านั่นเองต้องบอกว่าราคาไม่ถูกแน่นอนนะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าของแถมจัดหนักจัดเต็มมากๆคุ้มๆเลยนะครับประตูไฟฟ้านะครับสำหรับ Hyundai นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับมีปัญหานะครับ จากประตูไฟฟ้านะครับเราสามารถเข้าไปที่ศูนย์ Hyundai ได้เลยนะครับเราสามารถไปเช็คได้เลยนะครับเพราะคันนี้ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะครับเขาตรงรุ่นตามสเปคของเขาเลยนะครับและนี่ต้องบอกว่าโห สีสวยมากๆคันนี้ไม่มีริ้วมีรอยโหถือว่าน้อยมากๆนะครับแล้วล้อด้านหลังนะครับจะเป็นล้อขนาดเดียวกับด้านหน้านะครับนี่เป็น 4 ล้อแล้วนั่นเองนะครับส่วนด้านหลังนะครับสำหรับ Hyundai นะครับโหต้องบอกว่าใหญ่โตมากๆนะครับกระจกนะครับ ใหญ่มากนะครับมาพร้อมด้วยสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับมีไฟเบรกดวงที่3ตรงนี้นะครับมีก้านปัดน้ำฝนนะครับกระจกด้านหลังนะครับโลโก้ Hyundai นะครับมีตัวหนังสือเขียนชัดเจนเลยนะครับ Hyundai นะครับเป็นรุ่น H1 นะครับตัว Deluxe หรือตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับเขาจะมีกล้องนะครับนี่ถอยด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยต้องบอกว่าครบครันนะครับและเวลาเปิดนะครับนี่เปิดแค่นี้เองนะครับเขาจะเป็นโช้คเด้งขึ้นไปเลยนะครับต้องบอกว่าภายในนะครับใหม่จริงๆนะครับสำหรับคันนี้พลาสติกยังห่ออยู่เลยนะครับเดี๋ยวเรามาให้ดูจากด้านข้างก่อนเลยนะครับนี่ให้ดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ฝาท้ายนะครับน็อตไม่มีขยับไม่มีรอยขันนะครับ อันนี้เป็นฝาท้ายแบบเดิมๆนะครับ จากโรงงานเลยนะครับ ต้องบอกว่ารอยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ อยู่ครบนะครับ นี่ตะเข็บเดินตรงไม่มีบิดมีเบี้ยวเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถดูรีวิวตรงนี้นะครับ แล้วตัดสินใจได้เลยนะครับ เพราะเราจะให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ และเบาะนะครับเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีเบจนะครับ ต้องบอกว่าทุกที่นั่งเลยนะครับ สภาพโหใหม่มากๆนะครับสำหรับคันนี้ อันนี้เป็นถุงพลาสติกนะครับ ที่ห่อมาจากโรงงานนะครับ ไม่ได้เอาถุงใหม่มาครอบนะครับ อันนี้ของเดิมเขาเลยนะครับ นี่โห ไม่ได้ใช้งานจริงๆนะครับพลาสติกห่อด้านข้างด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่นะครับพลาสติกยังห่ออยู่เลยนะครับ และเวลาที่เราจะเลื่อนเบาะนะครับ เราพับตัวเล็กตรงนี้นะครับ เขาจะเป็นเบาะนั่งนะครับ เขาจะพับขึ้นมานะครับ แล้วตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ เราก็จะเลื่อนนะครับ เข้าเลื่อนออกได้เลยนี่นะครับ ถ้าไม่มีคนนั่งเราก็เลื่อนไปให้สุดนะครับ แล้วเราก็เอาของนะครับ กระเป๋าสัมภาระต่างๆนะครับ วางตรงนี้นะครับโหต้องบอกว่าวางได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ถุงก๊อฟต่างๆนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีคนนั่งนะครับ เราก็เลื่อนออกมานะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ และเวลาที่เราจะปิดนะครับเขาก็ปิดง่ายน้ำหนักเบานะครับเพราะเขาเป็นโช้คนะครับ นี่ปิดแค่นี้เองนะครับ นี่ ปิดง่าย ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในกันครับ และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับของ Hyundai คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าภายในโหใหม่มากๆนะครับคันนี้นะครับริ้วรอยต่างๆนะครับ น้อยมากๆนะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจนี่นะครับเขาจะเป็นกุญแจรีโมทมีด้วยกัน2ชุดนะครับ เวลาเราสตาร์ทนะครับนี่เราเสียบสตาร์ทได้เลย เสียงเครื่องคือนิ่ม smooth มากๆนะครับเขาเป็นเครื่องยนต์ common rail ดีเซลแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างเลยนะครับ นี่ให้ดูเบาะเลยนะครับ อันนี้เป็นเบาะเดิมๆนะครับ จากศูนย์เขาเลยนะครับ เป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ปีกเบาะนะครับ ยังแน่นยังตึงนะครับ ไม่มีรอยขาดรอยยับยุยี่แต่อย่างใดเลยนะครับ อยู่ในสภาพที่ต้องบอกว่าใหม่จริง ๆนะครับ แผงประตูนะครับ นี่เขาจะเป็นโทนสีเบจแบบนี้เลยนะครับ มาตัดเย็บด้วยโหเป็นหนังจีบๆนะครับ ที่พักแขนเท้าแขนต่างๆนะครับ ใหม่มากๆนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับเขาจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับ นี่ไม่มีริ้วมีรอยนะครับ อยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับ มีช่องเก็บของต่างๆนะครับ เก็บคู่มือต่างๆนะครับ มากมายเลยนะครับ ด้านล่างใส่สมุดคู่มือการใช้งานได้หมดนะครับ และหน้าจอนะครับนี่ เขาจะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับตรงรุ่นนะครับจากโรงงานเลยนะครับและคันนี้นะครับเขาเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับตัว Deluxe นะครับเขาจะมาพร้อมด้วยแผนที่นำทางนะครับหรือ Navigator นั่นเองนะครับต้องบอกว่ารถรุ่นท็อปนะครับออปชั่นต้องจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับคุ้มมากๆนะครับ นี่เขาจะมาพร้อมด้วยแผนที่นำทางนะครับนี่โหต้องบอกว่าเป็นภาพเสมือนจริงสวยมากๆนะครับและรุ่นท็อปสุดที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะครับนี่เลยครับกล้อง Smart View 360 องศานะครับรอบคันนะครับหรือกล้องรอบคันนั่นเองนะครับนี่เราสามารถเลือกมุมมองนะครับจากด้านหน้าด้านท้ายนะครับได้หมดเลยด้านซ้ายด้านขวาได้หมดเลยนะครับและลูกเล่นนะครับมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับ FM AM ต่างๆนะครับเชื่อมต่อ USB นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธนะครับสตรีมมิ่งต่างๆนะครับส่วนด้านล่างนะครับนี่เขาจะเป็นระบบแอร์นะครับเขาจะเป็นแอร์ออโต้หรือแอร์ดิจิตอลแล้วนั่นเองนะครับเราสามารถเลือกเป็น โหมดออโต้ก็ได้นะครับหรือจะเป็น manual ก็ได้นะครับเพิ่มความแรงพัดลมได้หมดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับนี่เขาจะเป็น ระบบควบคุมนะครับแอร์นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังหรือด้านหลังนั่นเองนะครับ ถ้าไม่มีคนนั่งนะครับเราก็บิดมาที่เลข0ตรงนี้นะครับสีแดงๆนะครับอันนี้คือปิดนะครับแอร์ด้านหลังถ้ามีคนนั่งด้านหลังนะครับเราก็บิดมาที่ตัว R ตรงนี้นะครับเขาสามารถปรับความแรงพัดลมจากด้านหลังได้เลยนะครับหรือด้านหน้าจะปรับให้ก็ได้นะครับนี่จะเบอร์1เบอร์2เบอร์3ได้หมดเลยและหัวเกียร์นะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นหัวเกียร์เดิมๆนะครับเป็นหนังนะครับหนังแท้อย่างดีเลยนะครับสภาพใหม่มากๆนะครับไม่มีรอยเปื่อยรอยขาดรอยถลอกแต่อย่างใดนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับและคอนโซลตรงนี้นะครับต้องบอกโหพลาสติกนะครับนี่ยังห่ออยู่เลยนะครับ ให้ลูกค้าเข้ามาดูได้เลยนะครับคันนี้ใหม่จริงๆสำหรับคันนี้นะครับพลาสติกอะไรต่างๆนะครับอยู่ครบเลยนะครับและส่วน ตรงกลางตรงนี้นะครับถ้าเรานั่งแค่2คนนะครับ เบาะตัวเล็กตรงนี้นะครับเราสามารถพับลงมานะครับวางเครื่องดื่มชากาแฟนะครับอุปกรณ์โทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าอันนี้ผมชอบมากๆนะครับวางได้พอดีมากๆนะครับหรือถ้าเราจะนั่ง ครบทั้งจำนวนนะครับเราก็สามารถดึงขึ้นได้เลยนะครับนี่เขาก็กว้างไปอีกแบบหนึ่งนะครับเราสามารถปรับได้หลากหลายเลยนะครับไมล์เพียง 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับรถมีประวัติดูแลศูนย์ตลอดทุกระยะนั่นเองนะครับแสดงตำแหน่งเกียร์ต่างๆนะครับไม่ได้คาด belt เปิดประตูเปิดฝาท้ายอยู่นะครับรอบเครื่องยนต์นะครับรอบความเร็วต่างๆนะครับเลเวลถังน้ำมันอุณหภูมิเครื่องยนต์ต่างๆนะครับแสดงได้ครบเลยนะครับสำหรับพวงมาลัยนะครับต้องบอกว่าเขาดีไซน์ได้ ถนัดมือมากๆนะครับ นี่เป็นโลโก้ Hyundai ตรงนี้นะครับ เป็น4ก้านแบบนี้เลยนะครับ มีแอร์แบ็กอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ ฟังก์ชันต้องบอกว่าครบมากๆนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ นี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ จากหน้าจอนะครับ เปลี่ยนคลื่นวิทยุเปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ นี่ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ Cruise Control นั่นเองนะครับ หรือระบบควบคุมความเร็วนะครับ อัตโนมัตินั่นเองนะครับ เวลาเราไปต่างจังหวัดวิ่งระยะทางไกลๆนะครับ เราสามารถเซตตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถเอาเท้าออกจากคันเร่งได้เลยนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ วางสายรับสายโทรศัพท์จากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นสมุดนะครับ คู่มือการใช้งาน book service ต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าเป็นกระเป๋าแบบนี้เลยนะครับ หนามากๆนะครับ อยู่ครบมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นเล่มนะครับ นี่นะครับ คู่มือการใช้งานนะครับของ Hyundai H-1 คันนี้นะครับ คู่มือประตูไฟฟ้านะครับ นี่คู่มือหน้าจอเพดานนะครับ หน้าจอหลักต่างๆนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหนี่ไม่ได้แกะใช้งานเลยนะครับ คู่มือหน้าจอนะครับนี่นะครับ และนี่นะครับที่พลาดไม่ได้นะครับ สมุดรับประกันนะครับ หรือ book service นั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ต้องบอกว่ามีประวัตินะครับ ดูแลนะครับ เช็คระยะเข้าศูนย์ตลอดนะครับ นี่ต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้เลยนะครับ และคันนี้นะครับเพิ่งเช็คระยะเข้าศูนย์มา เมื่อตอนเดือน 5 ปี 65 นี้เองนะครับนี่นะครับ ลูกค้าสามารถดูตรงนี้นะครับ หรือที่ป้ายห้อยตรงนี้นะครับ ที่ระยะถัดไปได้เลยนะครับ จะเป็นเบาะแถวที่2นะครับ หรือแถวหลังนั่นเองนะครับ และอย่างที่เรา แจ้งไว้เบื้องต้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ได้มีการติดตั้งนะครับ เป็นเบาะ VIP นะครับ ปรับไฟฟ้ามาแล้วอย่างดีนั่นเองนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเบาะแบบมิกกี้เมาส์นั่นเองนะครับ ต้องบอกเลยว่า 2 ตัวนี้นะครับมีมูลค่านะครับ ราคานะครับต้องบอกว่ามูลค่าเกือบ 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเขาเป็นหนังอย่างดีนะครับ มาพร้อมด้วยระบบปรับไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับนี่และเวลาที่เราจะขึ้นนะครับ เราก็ก้าวขาขึ้นมาได้เลยนะครับ นี่โอ้โหต้องบอกว่าเบาะ VIP นะครับ นั่งสบายมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ โอ้โหเราสามารถปรับนะครับพนักพิงนะครับ ปรับเอนนอนเอนตั้งนะครับ พักขานะครับ เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับ2ตัวเลยนะครับโอ้โห สะดวกสบายมากๆคันนี้นะครับ และ เวลาที่เราจะเข้านะครับ แถวที่2แถวที่3นะครับ นี่เราสามารถเดินจากตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ จะเป็นเบาะแถวที่2นะครับ แถวที่3นะครับ นี่ต้องบอกว่าตอนที่2ตอนที่3นะครับ นั่งได้จริงนะครับ นี่ต้องบอกว่า เบาะใหม่มากๆนะครับสำหรับคันนี้อันนี้เป็นเบาะเดิมๆนะครับยกชุดเข้าเลยนะครับนี่ไม่มีรอยขาดรอยเปื่อยนะครับเป็นเบาะต้องบอกว่าสภาพใหม่มากๆนะครับนี่เวลาเรานั่งแค่2คนนะครับตรงนี้เราสามารถพับลงนะครับไว้วางเครื่องดื่มแก้วน้ำชากาแฟนะครับวางโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเวลาเราจะขึ้นนะครับแถวสุดท้ายนะครับเรายกขึ้นแค่นี้เองนะครับนี่แล้วบอกเลย เบาะแถวสุดท้ายนะครับไม่มีการใช้งานแน่นอนพลาสติกนะครับต่างๆนะครับนี่ สติกเกอร์นะครับจากศูนย์นะครับต้องบอกว่ายังอยู่ครบเลยนะครับนี่โห ใหม่จริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับและนี่นะครับ ที่พลาดไม่ได้นะครับสำหรับรุ่นท็อปหน้าจอนะครับเพดานนั่นเองนะครับเวลาเราเปิดกดเปิดแค่นี้เองนะครับเขาจะเป็นแบบออโต้แบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับนี่มีโลโก้ Hyundai นะครับเขาจะแสดงนะครับ ผลนะครับหรือว่าแสดงภาพนะครับ หน้าจอนะครับสะท้อนจากหน้าจอกลางหรือหน้าจอหลักนั่นเองนี่นะครับถ้าหน้าจอด้านหน้านะครับดูอะไรนะครับดูแผนที่ดูกล้องนะครับเขาก็จะสะท้อนภาพนะครับเหมือนกันตรงนี้เลยนะครับและระบบแอร์ต่างๆนะครับเราก็สามารถปรับนะครับเบอร์1เบอร์2จากตรงนี้ได้นะครับความเย็นนะครับต้องบอกว่าเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับมีโหสองฝั่งซ้ายขวานี่6ช่องเลยทีเดียวนะครับและนี่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หารถครอบครัวใช้นะครับรถตู้พรีเมียมนะครับโหต้องบอกว่าผมแนะนำคันนี้เลยนะครับและสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยโปรโมชั่นของแถมจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับของแต่งนะครับมูลค่าหลักแสนเลยทีเดียวนะครับและมาพร้อมด้วยของแถมไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยรถยนต์นะครับป.1 ของใหม่1ปีเต็มฟรีค่าโอนนะครับและของแถมอื่นๆต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หารถครอบครัวใช้นะครับรถพรีเมียมรถตู้แบบนี้นะครับโหแนะนำคันนี้เลยนะครับลูกค้าจะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับและนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับของ Hyundai คันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเปิดง่ายมากๆนะครับเพราะว่าฝาเขาน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับเล็กสั้นกระทัดรัดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูรอยตะเข็บนะครับรอยหัวน็อตด้านข้างนะครับ นี่ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับนี่รอยตะเข็บนะครับเดินตรงนะครับนี่รูกลมๆเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบแผ่นกันความร้อนนะครับอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับไม่มีเปื่อยไม่มียุ่ยเลยนะครับนี่ซอกในต่างๆนะครับแก้มด้านข้างฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับคานด้านหน้ารอย magic marking นะครับจากศูนย์อยู่ครบเลยนะครับและนี่เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับต้องบอกว่าสตาร์ทมาไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับจากที่รีวิวนะครับจากด้านในนะครับเครื่องต้องบอกว่านิ่งมากๆนะครับเสียงเครื่องเงียบมากๆนะครับ ไม่มีเสียงเคกเสียงสั่นหรือกระพือแต่อย่างใดเลยนะครับและคันนี้นะครับเขายังเป็นเครื่องยนต์นะครับความเร็วดีเซลนะครับ 2,500 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ A2 แล้วนั่นเองนะครับนี่ถ้าเครื่อง A2 เขาจะมี ตัวหนังสือเขียนว่า A2 แบบนี้เลยนะครับต้องบอกว่าแรงม้านะครับ175 แรงม้าเลยนะครับโหประหยัดและอัตราเร่งดีนะครับสำหรับคันนี้นะครับรอย marking จากศูนย์อยู่ครบเลยนะครับเช็คระยะเข้าศูนย์นะครับทุกระยะถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และเวลาที่เราจะปิดนะครับก็ปิดง่ายนะครับเพราะว่า น้ำหนักเบานะครับนี่ นะครับ นี่ปิดแค่นี้เองนะครับเป็นยังไงบ้างครับผมพามารีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับให้ดูกันทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หารถครอบครัวใช้นะครับหารถตู้พรีเมียมนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับฟรีนะครับของแถมนะครับของแต่งมูลค่าหลักแสนบาทเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นฟรีประกันภัยรถยนต์ของใหม่นะครับป.1 นะครับหรือประเภท1นั่นเองนะครับ1ปีเต็มนะครับฟรีค่าโอนนะครับฟรีชุดแต่งต่างๆนะครับโอ้โหต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และนี่นะครับ Hyundai H-1 นะครับ 2.5 Deluxe นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ปี 2017 เลยนะครับและราคาวันนี้เรามาตั้งขายเพียง 1,030,000 บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับเราก็มีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ง่ายมากนะครับเพียงทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Line นะครับหรือจะโทรเข้ามาเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับหรือลูกค้าจะเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านนะครับหรือคันอื่นๆที่ร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ เป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดกันไว้ตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่นะครับหาง่ายมากๆนะครับร้านเราเปิดทุกวันนะครับ9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูคันนี้หรือคันอื่นๆที่ร้านได้ทุกวันเลยนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดเคลือบสีนะครับฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รับรถสวยๆสภาพพร้อมใช้งานนะครับสภาพนางฟ้าสภาพป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะครับและวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ